โอ้ยนะเชื่อเลยไหมคุณปูนว่าผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อไหร่ที่มีความมั่นใจว่าตัวเองรูปร่างสวยผิวพรรณสวย ต้องมีอาการอยากโชว์
อ่ะแน่นอนค่ะอาจารย์ขา
อ่ามีของดีไว้โชว์แล้วถ้าเกิดว่าเหนียงยานหนังเหี่ยวโบกมือเนี่ยแกว่งแกว่งเนี้ยจะมีโอกาสได้โชว์ไหมอย่างนั้นอ่ะ
โชว์ นี่หนูหรือเปล่า
<laughs> ไม่คุณปูนยังตึงอยู่
<laughs> อ๋อตึงอยู่นะ
หู
อืมจะดีหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เออแต่ว่าท่านผู้ชมเองตอนนี้เตรียมตัวพร้อมแล้วใช่ไหมครับที่จะมาดูแล้วก็พบกับนางแบบใส่ชุดว่ายน้ำสวยๆนะเป็นแบบอย่างให้กับสาวๆหลายคนที่อยากใส่ชุดว่ายน้ำ
ดูเลยเลยแล้วกันนะ
อ่ะดูเลยแล้วกันอ่ะท่านผู้ชมครับไปเลยครับอ่ะมาเลยครับ
อืม
เอาละเดี๋ยวเราขยับ อ่าเป็นยังไงมั่งคุณปูนเห็นไหมชุดว่ายน้ำสวยๆสำหรับสาวๆที่จะไปโชว์เรือนร่างใส่ชุดว่ายน้ำที่ดูดีในช่วงของซัมเมอร์กันแล้ว
หนูต้องอยู่ตรงนี้ค่ะอาจารย์ขา
อ่ะเอาเลยครับคนที่สี่นางแบบคนที่สี่ขอพ่อสู้ตาย เอออ่ะ
เออพอแล้วพอแล้ว อยากรู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของแบรนด์อ่ะอาจารย์
เออ อ่าในเมื่อท่านผู้ชมเองคุณปูนเห็นเลยว่าเอออย่างเสื้อเอยที่เป็นชุดว่ายน้ำที่จะใส่ในช่วงของรับหน้าร้อนอันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนที่จะเป็นเจ้าของในวันนี้ที่มาพูดคุยกับเราต้อนรับคุณสิริวัลจินดาวงศ์เจ้าของร้าน บิกินี่แฟรี่เลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับอ่าเชิญตรงนี้เลยครับ
เห็นไหม
ค่ะ
เออ
จะได้รู้แล้วว่าการออกแบบเป็นอะไรยังไงบ้างโอ๊ย
เดี๋ยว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 คุณสิริวัลหายไปไหน
เดี๋ยวก็อาจารย์ขาอยู่นี่
<laughs> อยู่นี่ค่ะอยู่
คุณ
ค่ะอยู่
นี่ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ค่ะ
ยังอยู่ อ๋ออากาศข้างล่างเป็นไงบ้างครับ
ก็สบายดีนะคะ
เย็นดีนะครับเออ
<laughs> ต้อง ถามก่อนเลยเมื่อกี้เซตแรก
ครับ อืม
ค่ะ
มีแบบสปอร์ตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
คะแล้วก็มีแบบเหมือนกึ่งกึ่งเหมือนลาตีแบบว่า
จะเป็นแบบ เอ่อ เป็นชุดเดรสทรงเอ
ค่ะ
จะแบบพรางหุ่นนิดนึง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูขอดูอ่ะอย่างแรกก็คือเป็น
อ่า
อ่า อ่า ที่น้องใส่จะเป็นแบบโชว์ อันนี้จะโชว์รูปร่างหน่อยนึง
อ่
อ่
สำหรับคนแบบผ
าครับ
า
อม
ผมอืม
อย่างชุดที่สองนี่จะเป็นแบบ อ่า นักกีฬาดูแบบเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ค่อยโป๊มากนะคะ
อ่า
ค่ะ
ครับคือบางคนไม่ค่อยกล้า
ใช่ บางคนจะมีอาจจะมีปัญหารูปร่างนิดนึง ก็คืออยากจะพรางนู่นนี่ปิดนี่หน่อยค่ะ
อ๋อครับผม
อย่างนี้ก็จะเป็นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึง บางคนอาจจะชอบแบบ อืม ฉันอยากจะโชว์หลังโชว์ไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ผมมีข้อสงสัยนิดนึง สำหรับนางแบบท่านแรกกับคนสุดท้ายตรงนี้
จ้ะ
อันนี้ใช้มือถักหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ เป็นงานถักมือค่ะ ทุกตัวเลย
โอ้โห เหรอฮะแล้วใช้เวลาตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่อ่ะคุณสิริวัล
ใช่ค่ะ ก็แล้ว แล้วแต่ความคล่องแคล่วของช่างแต่ละคนก็จะประมาณ
อ๋อ
นี่ค่ะ
โอ้โห
จะเซ็กซี่มากค่ะ ช่วงนี้ซัมเมอร์
เราเริ่มเลยค่ะ
โอ้
รับซัมเมอร์
<laughs> ซัมเมอร์ค่ะซัมเมอร์
สวยเนาะ
ตอนนี้นะคะจะบอกว่านอกจากแบบถักอย่างนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
ชุดว่ายน้ำแบบสปอร์ตก็เป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสาวๆบางคนเนี่ยแบบอาจจะไม่ค่อยมั่นใจที่จะโชว์สัดส่วน
เออ
เราก็จะมีชุดว่าย
ครับ
ค่ะ
น้ำที่แบบ อำพรางรูปร่างนิดนึงแต่คล่องเคลื่อนไหวคล่องแคล่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ แบบไหนที่ได้รับการนิยมจากสาวไทยมากที่สุดแบบ
จะเป็นแบบสปอร์ตนะคะ หรือว่าก็เป็นเป็นชุดวันพีซใช่ค่ะ
อันกลาง
ก็คือ
อ๋อ
ชอบจะ จะปิดพุงพรางสะโพกปิดต้นขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ๋อแล้วจะใส่ทำไม
ก็เราก็อยากจะโชว์ แต่เราก็อาจจะโชว์หลัง โชว์ไหล่อะไรอย่าง
เอ
อืม
เงี้ย
ลงรูปในอินสตาแกรมใช่ไหมคะอาจารย์เราหันหลังอย่างเดียว
อ เออ
หันหลังค่ะเราหัน
<laughs> หันหลังอย่าง
เออเพราะ
หลังโชว์ส่วนที่
เดียว
ว่าจริงๆแล้วอย่าง
ดีที่สุดของเรา
การออกแบบบ้างค่ะอันนี้คือ
ครับผม
ค่ะ
แบรนด์ของเราออกแบบออกมาเลย
อ่า
ออกหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราจะ ขอยกตัวอย่างนะคะ
อ่ะขอขอ
ค่ะ
อย่างอันนี้จะเป็นแบบ
เออ
น่ารักน่ารัก
อ๋อดูคิ้วๆเนาะ
คิ้วๆแต่แบบ
เออ
จะใส่คู่กันนะคะ
ค่ะ
ครับ
ลายจุดอ่าแล้วด้านในเนี่ยจะมีแบบ
ฟองน้ำเสริม
ฟองน้ำอ่านิดนึง
อ
เอือ
ม
เผื่อใครไม่มั่นใจเราจะได้แบบ
ครับ
นี่นะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนไหนที่ที่มีลักษณะคือ
ใส่เพิ่มได้
ไม่มีมีมาน้อย คุณแม่
อ่
อ่า
ไม่ค่อยรัก
าคุณแม่ไม่รัก
ให้มาน้อยนะครับ
ก็
ก็สามารถเลือกแบบนี้ใส่
ใช่แบบนี้ก็จะฟองน้ำหนาแล้วก็
อ่า
อึบๆนิดนึง
อ่าแล้วแล้วก็แนะนำอีกอันหนึ่งพอใส่ไปแล้วยังไม่พอเนี่ย
อ๋ออ๋อ ค่ะ
กรุณาเอาดินสอเขียนคิ้วแลเงา
<laughs> วาดขึ้นไปอีกค่ะ
ต้อง ดินสอกันน้ำด้วยนะคะอาจารย์
อันนี้
หมด
ร้านอยู่ตรงไหนคะอะไรไงบ้าง
เออ เออ
ร้านของเรานะคะจะเปิดอยู่ในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวค่ะตอนนี้
อ๋อ
อ๋
เรายังไม่มีหน้าร้าน
ค่ะ อ๋อก็คือไม่มีร้านก็คือ
อ ครับ
ใช่ค่ะ
จัดส่งได้เลย
ใช่ค่ะส่ง
อืม
อินเทอร์เน็ตนี่
ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ยังไงคะต้องส่งไปที่ไหนอะไรยังไง
ครับ
เข้าไปชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 จุด บิกินี่ ขีด แฟรี่ อะค่ะ
อืม
ค่ะ
ดอทคอม ก็คือสามารถที่จะเลือกแบบที่สนใจหน้าเว็บแล้วก็คลิกเลือกลงตะกร้าจ่ายเงินสินค้าจะส่งถึงหน้าบ้านทันที
ด
อื
ี
ไม่ต้องออกไปตากแดดให้ร้อนค่ะ
ม ครับอ่านิดนึงนะครับ
ค่ะ
อย่างชุดที่คุณปูนถืออยู่ท่านผู้ชมครับ ผู้หญิงคนไหนที่มีความรู้สึกว่ารูปร่างตัวเองเนี่ยยังไม่สมบูรณ์แบบ ก็คือเป็นลักษณะคือช่วงบนสั้น
อืม ค่ะ
คือหน้าอกแล้วเอวติดกันเลยอย่างเงี้ยนะครับแนะนำให้ใช้ชุดว่ายน้ำอย่างนี้เลยนะครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ยืดช่วงบนเนี่ยยืดลงมา แล้วด้าน
ใช่
ค่ะ
ล่างเนี่ยเป็นกระโปรงที่สามารถที่
เป็นกระโปรง
ก็ไปกับอ๋อ
อ่า อ่าอันเนี้ยคือสำหรับผู้หญิงที่ช่วงบนเขาเรียกว่าเอวสูงนะครับ จะ
ใช่จะปิด
ค่ะ
เหมาะกับชุดนี้เลย
อ๋อแล้วลายตรงอย่างเงี้ยค่ะนี่เป็นลายขวาง
ครับ แนะนำเลยว่าค่อนข้างที่เป็นเจ้าเนื้อนิดนึงเออถึงจะช่วยเรื่องขืองลายตรงเนี้ยมันจะดูลักษณะส่วนใหญ่ผู้หญิงที่มีลักษณะเอวเอวสูงนะครับ
ค่ะ อ ม ค่ะ
หรือว่าหน้าอกต่ำเนี่ย มักจะมีช่วงล่างเนี่ยนะครับ ยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใส่ออกมาแล้วมันจะสวย
อ๋อ อ๋อ ก็เป็น
ใช่ค่ะ
เอ
กระโปรงไปใช่ไหมคะ
อนะครับ มารายการเราเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือกันในนะให้คำแนะนำสำหรับการใช้
ค่ะ นิดนึง แบบนี้หนูชอบมากค่ะอาจารย์ขา แบบนี
จะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเหรอคะ
้
อันนี้จะ
คือตอนนี้เขาฮิตมากเลยนะคะ เราสามารถใส่
จะใส่
โอ้
ไปดำน้ำโดยที่แบบว่า
อ๋
ใช่
อ๋อไม่น่าไม่น่าเกลียดแล้วก็
อ เออก็น่ารักเนาะ
ไปปาร์ตี้กับปลาการ์ตูน
สีสดใส
เออ
ดูมานีโม่ได้อะไรอย่างนี้
หรือว่าถ้าเกิดอยากจะเซ็กซี่เราก็สามารถที่จะใส่แค่
นะ มัดเอา
ตัวด้านใน
อ๋
โอ้โห
ค่ะจะมีด้านใน
อ
จะมีใส่ได้สอง
พอเจอฝรั่งใช่ไหมว่ายว่ายดำน้ำอยู่อุ้ย
เออ ถอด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 
ถอดเลยค่ะ
ถอดมันร้อนมันร้อนเออ
ค่ะ อันนี้ต้องเหมาะกับผู้หญิงแบบลักษณะแบบไหนถ้าเกิดหนูอ้วนใส่ได้ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบนี้ก็คือเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะหน้าอกเล็กนิดนึงเป็นสปอร์ตนิดนึงแล้วก็คือส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ อ๋อ
อย่างที่ผมบอกคือช่วงบนยาวเนี่ยเออช่วงบนสั้นเนี่ยนะครับพอใส่เสื้อยาวลงมา
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ย
อ๋อ
ผู้หญิงที่มีลักษณะช่วงบนสั้นมักจะมีช่วงขายาวเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เว้าขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเห็นถึงเรียวขาอันสวยงามมากยิ่งขึ้นแต่ผู้หญิงที่มีลักษณะขาสั้นเลี่ยงเลยนะมันจะเป็นข้อเป็นปล้องขึ้นมาเหมือนนักข้าวหลามมามัดมัดมัดอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อ๋อ ก็ช่วยใน ค่ะ อ่ะหนูไม่ใส่อันนี้ก็ได้
อ่า นะครับ
ค่ะ แหม
เอาละ อ่าอันนี้คือเป็นรูปแบบที่เราที่ได้พูดคุยคุณสิริวัลนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่นะครับสีล่ะครับ ส่วนใหญ่ผู้หญิงไทยชอบสีอะไรเป็นพิเศษไหม
สีแดงค่ะ
ชอบสีแดง
อืม
ใช่ เพราะว่าสีแดงจะถ่ายรูปขึ้นเวลาถ่าย
อื ม
ส่วนมากช่วงนี้จะ
อืม
สาวๆจะชอบเอ่อก็ไปทะเลก็ถ่ายรูปอัพ Facebook อัพ ไอจี
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยสีแดงจะถ่ายรูปขึ้นที่สุดค่ะ
อ๋อได้เลย
อืมเห็นไหมคะแล้วก็สนุกสนานกับช่วงหน้าร้อนแล้วก็สงกรานต์นี้ค่ะ
อ่ะ
อาจารย์คะเดี๋ยวเราต้องขอขอบคุณนางแบบทั้งสองคนหน่อยนะคะ
อ่า ครับ ครับ ขอบคุณนางแบบทั้งสามคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับอ่า
ขอบคุณค่ะเพราะว่าถ้าเกิดน้องยืนนานกว่านี้หนูจะ drop
ใช่ไหม
นะคะอ่า
วันนี้อุตส่าห์เลี่ยงไปไกลถึงขนาดนี้เอาผมขั้นไว้
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ นะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณสิริวัลด้วยนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่
ครับที่เอาข้อมูลดีๆ
ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณมากนะ
มาฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คะ
เอาแล้วท่านผู้ชมเองสามารถพบกับรายการสวยหล่อ Perfect ไม่ต้องรอชาติหน้าทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง ได้
ค่ะ
ทุกวันศุกร์นะครับ สี่โมงเย็นถึง สี่โมงครึ่งนะครับ
ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวเทรนด์แฟชั่นดีๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข่าวสารเก๋ๆกับเราสองคนได้ค่ะ
นะครับอ่า
และทั้งหมดนี้นะคะ เราสองคนแล้วก็นางแบบ แล้วก็แขกคุณสิริวัลด้วยนะคะ
คุณสิริวัล
ลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ